สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาพ้อกันอีกแล้วเด้อครับทางช่องแก่นกินชมคือเก่านะครับพี่น้อง ขันจังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังแรงใจผมในเด้อพี่น้องเด้อครับ ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งพี่น้อง คลิปอาจสิบ่มีสาระเท่าใดเด้อครับ แต่ว่าให้ดูเพื่อความบันเทิงเด้อพี่น้องเด้อจังใดก็ได้ เบิ่งแล้วชอบแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผม เอาสำหรับมื้อนี้ก็ไปเบิ่งเลยครับพี่น้องไปเลย สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาพ้อกันอีกแล้วเด้อมื้อนี้ได้ไก่พี่น้องได้ไก่ ไก่ต้มน้ำปลาเนี่ยไก่ต้มน้ำปลา กินปิดโตเลยพี่น้องได้ดารารับเชิญมาสองคนมื้อนี้โอ้กว่าจะได้ตัวมาบ่แม่นง่ายพี่น้อง เพิ่นติดแต่เรียนออนไลน์เสร็จแล้วเนี่ย สองสาวเอาหวัดดีน้องขวานหวัดดีหน่อยหวัดดีผู้ชมหน่อยเอาพี่ข้าวหวัดดีหน่อย เอาครับ มื้อนี้เดี๋ยวสิพา ลูกหลานมากินไก่พี่น้องมากินไก่ เดี๋ยวค่อยแป๊บนึงได้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวไปกินน้ำกันเลยพี่น้องมามามา
ไป
สวัสดีครับพี่น้องพอกันดีแล้วครับ ไก่ปิดโตเลยพี่น้องไก่ปิดโตเลยนี่นี่นี่ เล่นปิดโตเลยไก่ต้มน้ำปลาพี่น้อง
พ่อเปิด
ต้มฮ้อนๆอยู่เลยพี่น้องเนี่ย เดี๋ยวขออนุญาตชำแหละแป๊บหนึ่ง
มันเหนียวไหมนะ
ไม่เหนียวไม่เหนียว
น้ำกระเด็นกระดอน ไม่เคยกินเลยอะ น้ำกระเด็นกระดอน
เดี๋ยวให้คนละขาไปเลยอ้าว
ราคาเลยเหรอเอาคนละคานี้กัน
โอ้ฮ้อนพี่น้องเอ้ย
เพราะว่ามันถึงโต ไม่รู้
น้ำพริกเผ็ดเปล่ารู้จิ้มนิดๆนะ อ่ะพี่ข้าว
เออ
ร้อนร้อน
เป่าก่อนเป่าก่อน
มันร้อนอยู่นะ
ข้อนี้ชัดติดแพตเตอร์เพราะว่าเมื่อวาน เป็นแค่
ลองมึงพี่น้องลองมึงซื้อข้าวเจ้ามา ซื้อข้าวเจ้ามาต้มใหม่พี่น้อง มาต้มเพิ่มอีก โอ้คักอยู่พี่น้องเดี๋ยวบกส่งแล้ว น้ำจิ้มนี่ข้าเจ้าก็แถมมา เดี๋ยวขออนุญาตพี่น้องขออนุญาตยืน หั่นก่อน
อร่อยมากเลย
เครื่องในบ่มีพี่น้อง เขาเจ้าเครื่องในออกไปหมดแล้ว
ของขวัญ
อร่อยไหม
อร่อย น้ำพริกอร่อยมากเลย
เนี่ย ไปเก็บมือกินก่อนกินก่อน
จ้า พาเอาไว้อีกด้วยนะ
ฮะ
ว่าหนูแกะนะ
เอาไว้อีกด้วย
เก้าอี้
นั่งแบบนี้พี่ก็นั่งเหมือนกันเพราะว่าอะไรรู้ปะ พี่เจ็บขาด้วยอะไรด้วย
เจ็บ
มันแกะพลาสเตอร์ให้หน่อย
เจ็บกับชีวิตเลย
เอาวางนี่เอาวางบนข้าวทำไมล่ะ แกะพลาสเตอร์ให้ดิ
แล้วไปจิ้มไก่ทำไมวะเนี่ย
<laughs> เช็คไป
จิ้มไก่มันก็ เปียกหมดเลย
ไม่มีอะไร โอ้โหขาวเลยเห็นไหมขาวเลย
เขาจริง
หนูจะเอาเก้าอี้สีชมพูเพราะว่านั่นคือเก้าอี้หนู เก้าอี้พี่สุ
พี่น้องขออนุญาตแป๊บหนึ่งเด็กน้อยบ่ถึงเด็กน้อยบ่ถึงเอาเก้าอี้เสริมก่อน
ให้ขี่สูงขึ้น
เก้าอี้เสริมเก้าอี้เสริมก่อนพี่น้อง ขยับไปอีกขยับไปอีกขยับไปอีกโอเคนั่นแหละ
เยี่ยมอันนี้ของฉัน
โอเค
ถึงแล้ว
เอาเลยเต็มที่เลย เป็นไง
อร่อยอ่ะ
กินข้าวด้วย ขอนี่พี่น้องผมอ่ะ
พ่อกินเป็นเหรอ
อิ่มเลยเนี่ย
พ่อกินเป็น พ่อกินอะไรมันเนี่ย
กินหอนมัน ยอดพี่น้องยอด
ไก่ที่เขาฆ่ามาสดๆ
กิน
สดๆร้อน
ใช่
แล้วพ่อก็มาต้มเองพ่อทอดหรือต้ม
ต้มน้ำปลา กินเหมือนนางจีนเลย
มันก็กินแบบนี้ เล่นอะไรอ่ะ ไม่ต้องยัดขนาดนั้น
พี่น้อง ปีก
เขาหักคอน้อง เฮ้ยมันคืออะไรนะ
นะ
พอกินอะไร
ปีก
นึกว่าคอนะ แล้วก็อันใหญ่มากเลยอะตรงนี้ ไก่ตัวเล็กแต่ว่าขาใหญ่มากเลย
ขออนุญาตนั่งพี่น้อง
เมื่อย
บนเหนียวพี่น้องกำลังกินเลย บ่เข้มบ่เหนียวกำลังกินเลยกับน้ำจิ้ม ซีฟู้ด มาเด้อพี่น้องมาเด้อ พากัน อร่อยนะ
ไก่อันนี้อร่อยมาก
หนังนะ
อร่อยกว่าไก่เหนียวๆตอนนั้นอะ
ว่าแต่มันเหนียวไง
ตอนนั้นเหนียวมากเลยอะ โอ้ย นี่หนัง พี่แกะหนังออกมา
หนังเหนียวนะ
หนังเหนียวดีพี่กินไปเมื่อกี้ แต่ว่า มันมีขนด้วย กินให้
เนี่ย พี่น้องนี่ ตูดมันเนี่ยของแซ่บเลยพี่น้องเนี่ย
ตูด
ตูดไก่นี่พี่น้องตูดไก่นี่ครับเห็นไหมครับ เนี่ยของแซ่บ
แมวมาแล้ว
เหมียว
อยากจะกินนั่น
อย่าแย่ง
หนูกินได้ไหม แบ่งคนละครึ่งนะ
แมวกินเนื้อ
แมวมันกินกระดูกไม่ได้
กินนิดๆนะเผ็ด ไม่เผ็ดมากหรอกออกหวานๆ
อร่อยมากเลยนะ พอจิ้มด้วยกันก็อร่อย อร่อยไหม
อร่อยมากเลยอะ
ข้าวเยอะ
ลูกกินแล้ว ก็จะกินไก่ เหนียวเป็นตากล้อง
หนังเนี่ยอร่อยมากเลยเนี่ย
หนังอร่อย กินไปแล้วรอบนึง อันนี้อร่อยขวัญแต่ขวัญบอกว่าเหนียว
เดี๋ยว แกะออกสิ
ไม่ชอบหรอขวัญไม่ชอบหนังหรอ
มันเป็นกินสีข้าว
นี่คือข้าว
เอาหนังไปกินเลย
แกะให้หน่อย ขวัญไม่ชอบกิน
มันไม่เหนียวนะ
ขวัญบอกว่าเหนียวเพราะว่ามันไม่ชอบกินหนัง
หนูกินไปแล้วนิดนึงยังเหนียวเลยแต่
ไม่รู้ตากินมันไม่เหนียวอ่ะเนี่ย
มันอร่อยมากมันไม่เหนียวเลยอะ
มันอร่อยด้วยกินกับพี่ข้าวเห็นไหมพี่ข้าวบอกอร่อยมากเลย
เพราะว่าหนูชอบกินไงหนังไฟมันอร่อยอยู่แล้ว ปกติคนมันกินเนื้อมันไม่กินหนัง
อ้าว
ทำยังไงโชว์หน่อยโชว์หน่อย
ขวัญมันทาแป้งมาด้วยแหละ เห็นไหม คราบแป้ง ก็ไปเอาน้ำนะ
แล้วดิ อร่อยไหมอร่อยไหมอ้วน
อร่อย
กินเยอะ
ไม่ได้เอาแก้วมานะ ลืมเอามา ลืมเอาแก้วมา
กินยังอ่ะ
ยัง
กินดิ
กินก่อน โหนอนกินเลยเหรอแป้ง
เดี๋ยวมื้อไหนว่างๆพี่น้อง ให้เด็กน้อยบ่ได้เรียนออนไลน์ ผมสิพาเขาเล่นเกมพี่น้องจังค่อยติดตามเด้อว่าสิเล่นเกมหยังเกมแบบเกมบ้านๆเนี่ยพี่น้องเกมโบราณเกมโบราณเกมสมัยก่อนนะพี่น้อง
ใช่แต่ว่าตอนนี้ยังหาอุปกรณ์ไม่ได้ รอ
รอก่อนรอก่อน
ทำไมมันกินแบบนั้น ของใคร
รอติดตามพี่น้อง มีเงินรางวัลให้พร้อม สำหรับผู้ชนะ
ไม่รู้ว่าทีมไหน
เดี๋ยวให้ไป ซุ่มซ้อมกันพี่น้องซุ่มซ้อมกัน
ซ้อม ให้ซ้อมใช่ไหม
ใช่ นักกีฬาก่อนลงสนามต้องซ้อมไง
ใช่ ซ้อมก่อนเล่น เอาผ้ากันเร็วมา เราไปเช็ดมือเถอะไอ้ครับ กระดูกก๊อบก๊อบ นี่แหละ
ติดเอ็นพี่น้องโทษขอโทษขอไปครับ จากที่บ่เรียบร้อยบ่สุภาพ ได้ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ มันก็มีแบบนี้แหละพี่น้อง มันมีทั้งกระดูกทั้งเอ็นเนาะพี่น้องเนาะ
อันนี้เราก็กระดูก อุ้ย อย่าดิ้นอย่าดิ้น
ไก่ยังไม่ตาย
เหรอ
ใช่ ไก่ยังไม่ตาย
พูดไปเรื่อย
มันตายแล้ว
หลานว่าไก่ของท่านตายพี่น้อง ต้มจนสุกสิกินหมดตัวแล้ว
มันตายแล้วแต่มันลื่น มันลื่นน้ำมัน ไม่รู้อะไรทำไมถึงลื่น
คำนี้โกโก้พี่น้อง ไก่มันไง
มันก็จะลื่นๆหน่อย
ไปกินข้าวเลยเนาะ
ลืม มัน อ่ะข้าวเธอกินไหม ฉันน่ะแหละคือข้าว
ไอ้ข้าว
พี่คือข้าว พี่กินเอง
อืม
เนี่ยของแซ่บพี่น้อง
หัว
นี่ของแซ่บ
หัว พ่อกินยังไงนั่นน่ะ ของแซ่บ กินไม่เป็น
ตากินปากไก่
แซ่บไหม
ข้าวมันไก่ไหม
มันเป็น
ข้าวนี่มันไก่ไหม หัวมันเห็นไหม
ไม่ใช่อันนั้นขา
น้ำมันขามันไม่ใช่หัว
เนี่ยพี่น้องพวกไหนกินไก่เป็นที่หูมึงเนี่ย ดูดสมองไก่พี่น้อง
ดูสมองไก่
พ่อกำลัง ดูสมองไก่อยู่ แต่ว่า พ่อกินหัวไก่ ก็แปลว่าดูดสมองไก่เหรอ น้ำหน่อย
ดูดมองตาก่อนพี่น้องนี่ตามเนี่ย
นี่หนึ่งสองสามสามคนพอดีหนึ่งสองสามก็แบ่งไปสามหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปด
เนี่ยพี่น้องสมองเนี่ยนี่นะ
สมองไก่ ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะเนี่ยเพิ่งเห็นครั้งแรกสมองไก่
เนี่ย
สมองไก่ อร่อยไหม
แซ่บ อร่อย ขออนุญาตแป๊บนึงเนาะ
ไปไหนอ่ะ ล้างมือ วิธีใช้มือกล้อง ไม่ใช่ใช้แบบนี้ ใช่ไหม กินนะ
เอาพี่น้องเดี๋ยวให้เด็กน้อยกินก่อน ผมอิ่มแล้วแหละ กินกับข้าวหมดไปจานนึงแล้ว คักอยู่พี่น้องคักอยู่ มันบ่เหนียวไหมพี่น้อง เนี่ยคือไก่บ้านอยู่ บ่ได้ถามเขาเจ้าว่าเอา ไก่บ้านหรือไก่หยัง อาจจะเป็นไก่บ้านแล้วแต่ว่าไก่บ้านแบบเป็นไก่พันธุ์นะพี่น้อง
นี่ ไม่กินข้าวเลยนะครับ แต่มันก็อร่อยนะ
ข้าวปิดคลิปให้หน่อย
ฮะ
ปิดคลิปเป็นไหม
ไม่เป็น
บอกฝากติดตามช่องแก่นกินชมด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ ฝากหน่อย
ฝากติดตามช่องแก่นกินชมด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์
ให้ด้วยนะคะ
ให้ด้วยนะคะ
เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า
พบกันใหม่คลิปหน้า
สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ
สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ
สวัสดี เอาสำหรับมื้อนี้ คำใดว่าจาใดบ่สุภาพ การกินการหยังบ่เรียบร้อยก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อจังใดผมก็ น้อมรับไว้แต่เพียงผู้เดียว
อยากให้พี่เล่นกล้องใช่ไหม
สำหรับมื้อนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนพี่น้อง จะได้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมคือเก่าแหละพี่น้อง
เป็นไงเล่นกล้อง
ให้เป็นกำลังแรงใจคือเก่าเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ
เล่นข้าวด้วย
สำหรับมื้อนี้ก็กล่าวคำว่า ขอบบุญขอบคุณหลายพี่น้อง บ๊ายบาย สวัสดีครับ
สวัสดีอีกรอบ
แจ๋วพี่น้องแจ๋ว
ตาเหลือให้ดูละ
เอาคำใหญ่ๆโชว์หน่อยเร็วก่อนปิดกล้องเร็วๆ เอาอีกข้าว บ๊ายบายพี่น้อง